Let the darkness take control.
กราบสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเต้ NTP Channel นะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยช่วยเสียสละเวลาอันน้อยนิดนะครับผมเลื่อนนิ้วไปแตะปุ่มติดตามสีแดงๆให้หน่อยนะ ส่วนใครที่กดแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับผม โอเคครับ วันนี้เราก็เข้าเกมมาในยามยามเที่ยง อ่า นี่ ฉลองโคลาโบ แฟรี่เทล นะครับผม อือหือ เป็นอนิเมะที่ค่อนข้างดังมากนะครับผม อ่า แต่ผมก็ไม่เคยดู <laughs> แต่ผมรู้ว่ามันค่อนข้างที่จะมี เขาเรียกว่าไงอ่ะ คือมีชื่อเสียงพอสมควรนะครับผม แฟรี่เทล นะ ซึ่งผมเนี่ยก็เคยได้ยินชื่อมันมาพอสมควรนะ เพื่อนผมก็ดูนะครับ นี่นัตสึแล้วก็เกรนะ นี่ผมยังจำตัวละครได้อยู่ อันนี้นัตสึใช่ปะโอ้โห นัตสึต้องเป็นธาตุไฟสิ เกรนี่ธาตุอะไรนะ ธาตุน้ำ เออ นี่ไง ไป เราไปอ่าน skill ตัวละครคร่าวๆกันก่อนดีกว่านะ อ่ะ ตัวแรกเลยนะครับผม ลูกของอิกนิวนะครับผม นัตสึนะ อ่ะ skill แรกของนัตสึนะครับผมก็จะเป็นเพิ่มอัตราการหลบทักษะนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบ วิเนาะ แล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ สิบ ไอ้ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับผม สิบ วินะครับผม อืม ก็จะเป็น skill แรกก็จะเป็น buff ต้านแล้วก็ buff วิ่งเนาะ ก็ถือว่าดีนะ อ่ะ skill สองนะครับผมก็จะเป็นประกายไฟมังกรเพลิง อือหือ ชื่อท่านะ ยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูนะครับผม ยกเลิก เออ ผลลัพธ์ buff ของศัตรู หรือว่าล้าง buff นั่นเองนะ แล้วก็สร้างความเสียหาย สามพัน เปอร์เซ็นต์ สามพันเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะประมาณ สามสิบ เท่านะครับผม อืม ของพลังโจมตีลงในพื้นที่เนาะ แล้วก็โจมตีเนี่ยทำให้ศัตรูเนี่ยกระเด็นถอยหลังด้วยนะครับผม เหมือนกับซากุระ อ่า เหมือนกับซากุระเลยนะ กระเด็นถอยหลังนะครับผม ความสามารถ อื้อหือ เห็นแบบนี้ต้องมีเจาะ เห็นไหมต้านการต้านทักษะของสายพลังนะครับผม ก็มีโอกาสทำให้การต้านทักษะของศัตรูชนิดพลังเนี่ยไม่มีผลเมื่อโจมตี ก็คือถ้านัตสึโจมตีสายพลัง ก็การต้านทักษะของสายพลังจะไม่มีผล อ่ะ มีโอกาสทำให้แบบไม่มีผล ก็คือการต้านทักษะไม่มีผลนั่นเอง แต่มันจะเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะ ก็ถือว่าดีนะ แบบเจาะแท้ง เออ นัตสึสามารถเจาะแท้ง เป็นแท้งแล้วก็เจาะแท้งอ่ะ ก็ดีนะ เออ ก็ดี ถือว่าดีเลย ผมอยากได้เหมือนกันนะครับผม อ่ะ ส่วนตัวต่อมานะครับผม เอลซ่านะครับผม เป็นธาตุไม้เนาะ เป็นสายว่องไวนะครับผม skill แรกของเอลซ่านะครับผมก็จะเป็นเพิ่ม เอ่อ อัตราความแม่นยำของทักษะนะครับ หรือว่าอัตราความแม่นยำของ skill นั่นเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ด วินะครับผม แล้วก็เพิ่มอัตราการใช้ skill ของพรรคพวก เออเป็นเวลา เจ็ด วิ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็เอ้ย ผมลืมอ่านด้านบนนะ รีเซ็ตเวลารอทักษะของ Ranger พรรคพวกส่วนหนึ่งอลิติกิชัดๆเลย เฮ้ย ผมลืมอ่านได้ไงเนี่ย โอ้ ผม ผมไม่เห็นอะไร ผมไม่เห็นตัวเลขเปอร์เซ็นต์ ผมก็นึกว่ามันเป็นแค่คำอธิบายนะ แต่จริงๆแล้วมันเป็นรี ทักษะ โอ้โห ก็คือรี skill นะครับผม ก็จะเป็นคล้ายๆอลิติกินะ แต่ผมว่าตัวนี้น่าจะดีกว่านะ เออ วิเจ๋งว่ะ อ่ะ skill ที่สองของเอลซ่านะครับผม ยกเลิกผลผลลัพธ์ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ยกเลิกทักษะอมตะของศัตรู แล้วก็ลดการต้านทักษะของศัตรูในพื้นที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบ วินะครับผม แล้วก็สร้างความเสียหาย สามสิบ เท่าของพลังโจมตีลงในพื้นที่เนาะ สามสิบ เท่า อือหือ ก็ถือว่าเป็น skill โจมตีนะครับผม skill นี้นะ skill แรกเป็น skill buff แล้วก็รีเนาะ แล้วก็ skill สองเป็น skill รีเนาะ เอ้ยไม่ใช่ skill สองเป็น skill damage เนาะ <coughs> ขออภัยด้วยนะครับผม ช่วงนี้เบอร์เบอร์นะ ตื่นมาก็อัดคลิปเลย <laughs> ความสามารถนะครับผมก็จะเป็นการต้านทักษะของไหวพริบเหรอ คืออะไร มีโอกาสทำให้การต้านทักษะของศัตรูชนิดไหวพริบไม่มีผล อุ้ย ก็คือตีถ้าแบบโจมตีโดน เอ่อ Ranger ประเภทไหวพริบเนี่ย การต้านต้านทักษะของ Ranger ประเภทไหวพริบเนี่ยจะไม่มีผล อืม สุดยอด เฮ้ยดีนะ ผมว่าดีนะ เออ มีทั้งรี ผมว่าสองตัวเนี่ยดีสุดละ ผมว่านะโคราโบนี้นะ อ่านจาก skill แล้วสองตัวนี้ตัวเอกกับตัว ตัวพระเอกกับตัวนางเอกแน่เลย อ่ะ ต่อไปนะครับผม เกรนะ เกรก็จะเป็น เออ skill แรกของเกรนะครับผม สร้างความเสียหาย ยี่สิบห้า เท่านะครับผม ของพลังโจมตีลงในพื้นที่เนาะ แล้วก็ลดพลังโจมตีของศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วิ แล้วก็ลดอัตราความแม่นยำทักษะ ไอ้ความแม่นยำ ความแม่นยำเฉยๆนี่ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับโจมตีนะครับผม ก็คือการโจมตีปกติของศัตรูเนี่ยจะแม่นยำน้อยลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แม่นยำทักษะก็คือ skill แม่นนั่นเอง แล้วก็ถ้าแม่นยำเฉยๆเนี่ยมันจะเป็นการโจมตีปกตินะครับ ถ้าใครไม่รู้นะ อ่ะ skill สองนะครับผมก็จะเป็นยกเลิกความเสียหายต่อเนื่องก็คือล้างพิษนั่นเอง แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันเวทในพื้นที่นะครับผม อืม อันนี้นี้ไม่ค่อยดีนะ แล้วก็เพิ่มอัตราการหลบหลีกก็คือหลบหลบโจมตีธรรมดานั่นเอง อ่ะ ความสามารถนะครับผมก็จะเป็นต้านพลังป้องกันไฟนะครับ มีโอกาสทำให้การป้องกันของศัตรูธาตุไฟไม่มีผลเมื่อโจมตี ตามนั้นเลย ไม่อธิบายแล้ว เพราะว่าเคยอธิบายก่อนหน้านี้แล้ว <laughs> ก็คล้ายๆกันเลยนะ ต้านไฟต้านไหวพริบต้านพลังอะไรแบบนี้นะ อ่ะ ก็ตัวต่อไปนะครับผม ลูซี่นะครับ อืม ความสามารถ skill หนึ่งของลูซี่เนี่ยก็จะเป็นฟื้นฟูพลังชีวิต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตนะครับผม ก็คือฮิวเลือดเต็มทันทีนั่นเอง แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วิเนาะ แล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบ วินาทีนะครับผม skill ที่สองของลูซี่นะครับผมก็จะเป็นสร้างความเสียหาย ยี่สิบแปด เท่าของพลังโจมตีในพื้นที่นะครับ แล้วก็สร้างความเสียหาย สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ อันนี้ก็จะเป็น skill พิษนะครับผม อ่า แล้วก็หยุดยั้งยกเลิกทักษะด้านลบของศัตรู แปด วิ ก็คือไม่ให้ศัตรูเนี่ยเขาเรียกว่าไงอะ ติดติดพิษแน่นอน แปด วิ แล้วแบบยกเลิกไม่ให้ล้างด้วยแบบเนี้ย เออ ถือว่าดีนะ ตัวนี้ก็ดี แต่มันไม่มีทะลุอมตะ อืม มันไม่มีทะลุอมตะนั่นเอง เมื่อกี้เกรก็ไม่มีทะลุอมตะนะ อืม อ่ะ อ่าน skill ความสามารถก่อน โอเค เป็นต้านพลังป้องกันไม้นะครับผม อ่ะ ความสามารถก็คงจะรู้กันดีอยู่แล้วนะ ไม่ไม่อธิบายแล้ว เพราะว่าอธิบายสองตัวแรกไปแล้วนะครับผม ก็ประมาณนั้นเลยนะ อ่ะ ตัวหลักๆที่ผมมองว่าดีก็จะมี เออ นัตสึนะครับผม แล้วก็เอลซ่านะครับผม ซึ่งผมอยากได้เอลซ่ามาก มันมีรี skill อะแล้วก็มีพลังโจมตีแบบตีเข้าไหวพริบอะก็คือพวกไทกะอะตัวไหวพริบนะ อย่างเช่นไทกะ เออเจสสิก้าแสง อ่ะ โคนี่ตู้สล็อต เจมืด อ่ะ พวกนี้นะครับผม พวกพวกไหวพริบนะ ก็คือจะโดน เออ เอลซ่าเนี่ยตีเข้าแรงขึ้น อ่ะ ประมาณนั้นแรงขึ้นนะ เพราะว่ามันยกเลิกการต้านทักษะนะ ก็คือตี skill แรงขึ้น อืม ก็ดีนะครับผม อ่ะ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผม เราอธิบาย Ranger พอสมควรแล้วนะ ก็เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า นั่นก็คือการสุ่มนั่นเอง ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับผม ถ้าผมสุ่มได้สองตัวนี้นะครับผม สองตัวนี้นะ ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ผมจะปั้น max ทันทีเลยนะครับผม ก็คือได้มาปุ๊บปั้น max ปั๊บเลยนะ อ่ะ ตอนนี้มีตั๋วอยู่ ห้าสิบสี่ อ่ะ ขอแบบนิดนึง ขอสัก ห้าสิบห้า ก็แล้วกัน ไปซื้อตั๋วก่อนนะ บอกไว้เลยนะ ถ้าได้สองตัวนี้ผมปั้น max ทันทีเลยนะสึกับเอลซ่านะครับผม ซื้อตั๋วมา ป้าบ ต่อไปก็กาชา เอลซ่าจงมา มา เรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่า เอลซ่านะ เอลซ่าจงมา นัตสึจงมา รอบแรกประเดิมไปเลย คนจะได้มันก็ได้ ไม่ต้องรอเพิ่มโอกาสนะครับผม มาเหอะ มาเลย โอ้โห นาวิกโยธิน ตัวแรกมาก็เกลือแล้วว่า อ่ะ ยกเลิกสามรอบนะครับผม เพื่อเป็นพิธี เออ เป็นสูตรลับของช่องเรานั่นเอง ยกเลิกสามรอบนะครับผม นัตสึ เอลซ่า มาเหอะ ตู้มืดเนี่ย ผมเกลือไปมากแล้ว ขอตู้นี้โหดๆหน่อย โอ้โห ซูเปอร์ริวนาเจ็ดดาว <laughs> โอ้โห ทำร้ายกันเกิน แตะหน้าจอไปหนึ่งที โอ้โห double ลีโอนาร์ด ออกไปรีดวงแป๊บหนึ่ง ออกไปรีดวง ทำใจให้สบาย ทำใจให้สงบ แล้วก็กดเข้ามาใหม่ แล้วก็สุ่มแบบไม่ต้องคิดอะไร นี่คือสูตรของผู้ชมทางบ้านตอนผม live stream นะครับ สุ่มแบบไม่คิดอะไร <coughs> ทำใจให้สงบ <sighs> ทำใจให้สงบนี่ไงบาวช็อตเค้กมาเลยสุขสันต์วันเกิดเลยไหมล่ะ โอ้ย ไม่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 สงบแล้วตอนนี้ใจไม่สงบแล้วสงบไม่ได้แล้วโอ้โหห้าสิบห้าตัวนะขอสักตัวก็ยังดีนะมาปุ๊บปั้นแม็กปั๊บเลย มาเลยแกะเจ้าสำราญโอ้โห อ่ะ ข้อความเข้าอีกแล้วโอ้โหเชอรี่ยกหินนะอ่ะผมขอตัวปิดเออแจ้งเตือนแป๊บหนึ่งนะครับผมโอเคครับผมผมก็ได้ปิดแจ้งเตือนข้อความไปที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วเราก็มาสุ่มกันต่อดีกว่า หนึ่งสอง อ้าปากแล้ว อ้าปากแล้ว ออกมาโอ้โหคนนี้จำเป็น ขอตัวนี้ขอตัวนี้อยากได้ตัวนี้อยากได้อยากได้มากๆเลยจอมเวทระดับ S เนี่ย มาเลยเอลซ่านะไม่ก็เอสเอนัสึก็ได้นัสึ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 อ่ะกดตรงนัสึแล้วก็ กดไปเลย ขอมาเหอะ ตู้มืดก็เกลือตู้โคราโบเกลืออีกนี่โอ้โหร้องไห้แน่นอน มาเลยลูกเสือเมอร์รี่เยี่ยมเยี่ยมสุดยอดกระเทียมดอง ฮ่า โอ้ยอดอวยแล้วตอนนี้ สักตัวเหอะสักตัวเหอะนัตสึมานี่ไงแม่มดน้อยมาแล้วโอ้โหมีกบเขียวๆด้วยกบหรือจิงหรือกิ้งก่าน่ะ เออเอลซ่าครับมาเหอะนะเอลซ่าเอลซ่าอยากได้อยากได้อยากได้ มาเหอะ ไม่อยากใช้รูบี้เปิดเลยอะ เอลซ่าโรบินฮูดอืมแตะหน้าจอไปหนึ่งทีบาร์บีคิว เฮ้ยเฮ้ยเข้ารูบี้เฉยเลย โอ้โหแบบนี้ต้องได้แล้วปะโอ้โหไม้ยาม ไม้รักษาการอ่ะไหนๆก็เข้ารูบี้ละเมื่อกี้ผมใช้รูบี้สุ่มไปนะ ก็ จัดเลยดีกว่า ไม่ไหวละผมไม่ไหวจริงๆละจัดรูบี้เลยตัวแรกมาบาวหัวขโมยมูลนักท่องเวหา ซีแคลบเอ็ดเวิร์ดโอ้โหมูลดุริยางมาทำไมแม็กแล้วโอ้โหโอ้โหอุลตรา เลียวนาร์ดเจ็ดดาวโอ้โหเราปีบาวช็อตเค้กโอ้โหเกลือไปดิอีกรอบหนึ่งไปเลยผมไม่ยอมเอาให้หมดอ่ะ อือหือบาวซอรัสครับผมเชอรี่รถเข็นเด็กน้อยโอ้โหโอ้โห double เลยเอลซ่าเอลซ่า อืมโอเค โอเค เป็นไงอ่ะ นัตสึอีกตัวไหมนัตสึ นัตสึ นัตสึไม่มาแต่เอลซ่ามาแล้วก็พอแล้วผมปั้น max เลยครับผม ผมปั้น max เลยคลิปนี้บอกเลยมีทั้งสุ่มกาชามีทั้งอธิบาย Ranger แล้วก็มีปั้น max ด้วย อืม แต่คลิปปั้นแม็กผมว่าผมจะแยกเป็นอีกคลิปดีกว่า เออ ผมจะแยกเป็นอีกคลิปนะครับผม งั้นคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ดีกว่า ได้เอลซ่าแล้ว เดี๋ยวผมจะรีบไปอัดคลิปปั้นแม็กนะ โอเค งั้นคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe ให้กับความดวงดีของผมเอลซ่ามาแล้ว ทุกคนรอติดตามนะ เดี๋ยวผมจะลงคลิปปั้นเอลซ่าแม็กตัวต่อไปนะครับผม อืม อย่าลืมนะ อย่าลืมรอดูนะ ดูคลิปนี้เสร็จปุ๊บอย่าเพิ่งออกไปไหน เตรียมตัวรอดูเอลซ่าได้เลย โอเค ไปละ บ๊ายบาย
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.